งามอยู่บ่คานนี่รุ่นรุ่น
ว่าน้องหลาประกอบ
บ่เบี้ยวที่คานนี่เนาะ
น้องหลาประกอบเองนะจุด
แม่นบ่อืมคานนี่จะประกอบเองคานนี่
โดย
หาเบิ่งพี่น้องเอาใช้บ่ออกบาดนี้
งานบ่ออกมัน
โอ้น้องจ้อยน้องจ้อยคือไวแท้นะบัดเจ้าคือช้าแท้นี่น้องจ้อยเฮ็ดบุ่ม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 โลด
มันก็เราขอขอเอา
โอ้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 โจโจเด้งมาใส่ข่อยนี่พอแห้งอีก
นะ
คาซ้ำบัดนี้เฮ็ดโอ
นี่
้
แท้แท้ก่อนละเหยียบกระทืบรถย่างจมแป้นไปนำ
อืม
อ่าเห็นบ่ตะปูอะลายคักเลยเนาะ
ใช่
ว้าบ่เห็นตะปู
อ๋อโธ่ตายแล้ว
นั่นนะ
น้องจ้อยบ่เห็นตะปู
<laughs> เหยียบรถบัดนี่
เออ
เหยียบแท้ๆอะไรก็ได้เหยียบแท้ๆนั่น
โอ้ย เกือบยังบ่ใส่ซ้ำเนาะ
เออบ่ได้ชอดเลยหลักตีนย่างไปก็จมแป้นไปนำนู่นแหละ
เอออืมเป็นได้คือว่าเจ็บแมว
บ่ฮู้
อาการเริ่มกำเริบอีกแล้วบ่
สงสงสัยบ่แม่นละเจ็บแอว
เจ็บแมวอีกแล้ว
อืม
อ๋อเจ็บจักมื้อแหละเจ็บ
เจ็บคืนนี่
ฮะยังบ่มีงบซื้อสังกะสีบ่
บ่มีงบซื้อตังซี่
อ๋อ
เจ้าซื้อ
แต่ว่าขึ้น
เจ้าออกก่อน
ขึ้นโค้งหาบ่เวียงอันน่ะมีแล้วเนาะ
มีแล้วใหม่
อืม
เจ้าเจ้าโซกันสังกะสี
โดยตอนนี้ยังขาดอ่า
อาโรซิ่ง
อาลูซิ่งเนาะ
กับไม้อัดทวนนั่นแหละ
อืม แม่ทวนคือว่าไมโซล่า
ไม้สลา
โอ้
บ่ใส่ไม้สลาใส่ไม้เป็นก็ได้
โดยและอันต่อไปเสร็จได้บัดนี้อ้าวพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาอีกอะอ่าอยู่ทางเฮือนน้องละบัดนี้พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่ามื้อเช้าที่เขามาอัปเดตน้องดาวให้พี่น้องเบิ่งชมกันพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ได้ออกไปโหลดคลิปแล้วก็ได้เข้ามาอีกพี่น้องเนาะเข้ามาทางบ้านทางเฮือนน้องๆเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยก็สิพาน้องมาเบิ่งทางเฮือนน้องไสละพี่น้องเนาะว่าน้องๆเพิ่นเฮ็ดน้องไสแล้วเอ้าเห็นหน้าสัตว์อยู่บ่พี่น้องเนาะเจ้าว่ามืดไปจักก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงและก็ เอฟ ซี กันเบิดสุขูสุคนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซปันสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับน้องตู้ไซตอนนี้พี่น้องเนาะก็อยู่เพื่อนทางเฮือนทางซานน้องไซหลาพี่น้องเอ้ยเอ้ยมาต่อมาบัดนี้น้องๆเพิ่นได้เฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้พี่น้องเนาะคือว่าแนวใดอ่าพบเห็นแต่น้องจ้อยพี่น้องเอ้ยอืมเบิ่งเอาไปหาน้องจ้อยก่อนพี่น้องเนาะใส่ โอ้พื้นไผ่ก็ยังบ่ทันมอดนี่เนาะใต้เจ้าสี่ชั่วโมงบ่จักไผ่อันนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเถอะ สบายดีเด้อน้องจอย
โดยสบายดี
โดย ใช้มือนี่คืออยู่ผู้เดียว
ไม่ฉลาดอยู่นอนหนาวอยู่
น้องสลาอยู่น้องดาว
โดย
อ๋อมื้อนี้บ่ได้พากันเฮ็ดเวียกบ่
เห็นแล้วแกแบบแล้วก็ไปชานดิน
อ๋อ เพื่อนน้องสลานี่แล้วบ่แล
โดย
โอ้ ไวอีหลีพี่น้องเนาะ อืมจักจักมือถ้าน้องสลายังบ่ทันมาอยู่เนาะ
โดย
อ่าได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแหละ
ได้ยังกินเช้ามื้อเช้านี้
ปีกเป็น
ปิ้งเป็ด
โดย
โอ้ เป็ดเอามาแต่ไส
พอช้างชื่อ
อ๋อเฮ็ดแต่ปิ้งบ่คือว่าปิ้งกับเลือด เลือดแปลงผมบ่
มีแต่ปีกปีก
มีแต่ปิ้ง
ปีก
ปีก
เออ
โอ้บ่แม่นปิ้งเป็ด
โดย
ปีกเป็ด โอ้ยคือได้ว่า อันนั้นเนาะปีกเป็ด
โดย
เออตัวเพิ่นนั่น เฮ็ดแช่เย็นไว้ฮะ
โดย
อืม คือแบบ ขาเป็ดสิดอกบ่ให้ข้อยกินนำบ่กำลังว่าสิหาไปให้พ่อแก้วแล้วบ่ให้ข้อยกินนำ
โดย
อ่า อืมเนาะ น้องหลาเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นหากะมาบ่ซุเจ้า
หากมา
อืมหลวงพ่อมื้อเช้านี้ข้อยออกมา แต่เช้าๆบ่เห็นไผเห็นแต่น้องดาวอยู่เรือน ว่าเอ้าวะคือมื้อนี้คือบ่เห็นไผออกมาเฮ็ดเวียกวะ พอแล้วเพิ่นแล้วแหละเนาะเทเรือนน้องหลาพี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวจักหน่อยน้องหลามาสิให้น้องๆเพิ่นพาเลาะเบิ่งพี่น้องเนาะ
อยู่อยู่อยู่
อ่าพี่น้อง อันนี้น้องหลามาเรียบร้อยบัดนี้เนาะไปปานขี้ตัวสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อ่าไปปานขี้ตัวอันนี้เนาะ กี้นี้ยังบ่เห็นน้องหลามาบัดนี้เพิ่นเห็นเลย อ่าเถอะ
เสียงค้อน
อ่าแล้วแต่ว่านนี่ผู้บ่น้องหลานี่
โดยแล้วได้อุ้ยจากโมงวันของหลามเนี่ยหกโมงครึ่ง
อ๋อจะเฮ็ดจนค่ำวานนี่กะ
จนค่ำจนมืดนะมันสิแล้ว
อ๋อบุกอย่างเดียวเลยเนาะ
โดย
เอ้าผู้ไผเสือสีฟ้าผู้ย่างมาบ่น่ะ เออโอ้แก้วเพิ่นย่างมาพี่น้องเนาะ
ยันน้องตัวทองเอารถไปหน้าแล้วอ่ะ
อืมมื้อนี้มื้อนี้อยู่กันสองคนสามคนกับพ่อแก้วนี่บ่
มัดเข่ามัดเข่า โดยจะได้เพิ่นก็ไปหน้าแล้วพอก็ได้
โอ้พ่อแก้วว่าสิออกไปนา
โดยเพิ่นมัดเข่าเด้
อืมเอามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังมื้อนี้
แล้วเราได้คือน้องหลา
เออคือน้องหลาแล้วเรียบร้อย
เทแล้ว โดยเฮือนน้องจ้อยกับพูดแหละวันอาทิตย์แหละเป็นที่ยอดเสา
ก่อแอลเทคาน
มาเด้อตัวชัยเด้อ
อืม โอ้วันอาทิตย์เนาะ
เทศมามามาแต่เช้านะไอ้ขันจะทัน
โดยโดย อ๋อ เรื่องพาเลาะเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่แล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะสำรวจเบิ่งงานก่อนบัดนี้ อืมเรียบร้อยเนาะ
โดย
แล้วเด้ไวอยู่คันตั้งใจเฮ็ดนี่ก็เนาะ คือว่าสิบ่แล้วได้วานนี้แล้วเซยพี่น้องเอ้ย อ่า
<laughs> ลุยช่วยกัน
โอ้ไผทางหลังเจ้าผู้ เสื้อสีฟ้าๆผู้ป้าเท่า
ยิ้มมาแต่ไกลเลยเนาะ
เอ้ยยังเด้ ยิ้มมาแต่ไกล ดีใจยังเด้เนาะ
โอ้บ่ดีใจก็อย่าดอกข้อยสิขอเงินแล้วมื้อนี้
นะ
ขอเงินแล้วมีเงินบ่พอ
อ่า
เห็นหน้าขอเงินอะไร
อืม มาแต่ทางไหนนี่คือย่างมา
จะซื้อน้ำกินแม่นหยัง
ฮะ
มันน้องผู้ใส่
ขอนำข่อยบ่ ข่อยแล้วสิขอนำเจ้าข่อยให้เงิน เบิดไปหมื่นกว่าผู้มื้อเช้านี่ฮะ
เป็นยัง
เอาไปเฮ็ดหยัง
ซื้อโทรศัพท์ใหม่
เออโอ้
เบิดไป
ดีใจนำเด้อ
เบิดไปหมื่นกว่าบ่ดีใจมันก็อยากเป็นหนี้ <laughs> เป็นหนี้แม่หมื่นหนึ่งผู้ยืมแม่มื้อเช้านี่ฮะ
โทรศัพท์เป็นยัง
ซื้อ นั่นนี่แหละมาลงทุนนี่
เออ
อ่าเฮ็ดธุรกิจนี่แหละเนาะ <laughs> เอาสบายดีเด้อพ่อแก้วเด้อ
สบายดี
เด้อไอ้อัน มาแต่ไสนี่คือย่างมา
มาแต่เฮือน
มาแต่เฮือน ย่างมาบ่มื้อนี้
อย่างแล้วข้อยเอิ้นให้เจ้าไวๆก็บ่จอดเอาจังดิ
แม่นซะบ่
แม่นล่ะ
เว้าไปบ่ได้เอิ้นสิครับ
กวักมือวับๆก็บ่ได้เบิ่งโอ้ยตายแล้ว
<laughs> เจ้าคือว่าอันนั้นบอกข่อยซะเนาะข่อยได้นั่งรถคลิปอยู่หั่นข่อยได้ขึ้นว่าเจ้าบ่มาเฮ้ยเนาะ ข่อยก็ซิ่งมาเลยแล้ว
กวักมือใส่ไวๆก็บ่จอด
เออนั่นนั่นบ่บ่ได้เห็นเลยเอิ้นอยู่ว่าไปไปบ่ได้ยินบ่ตอนข่อยเอิ้นตอนข่อยออกมาต้นม่วง
เอิ้นเอิ้นกำลังกำลังสิยกมือใส่กวักมือ
เออ คือว่า
กวักมือเฮาบ่แน่ซ้ำ
คือว่าเจ้าล้มเวียกอยู่เนาะเฮ้ย
เออมีหมู่มาหลิ้นนำ
โอ้ บ่ฮู้ว่าอันสิมาพี่สั่นก็ไปหาบแล้วเฮ้ยเนาะผมบ่โทรบอก
โทรได้บ่ได้เบอร์กันเนาะ
อ้าวโทรบอกน้องหลาก็ได้ ว่าบ่ได้เบอร์ว่ามื้อน่ะโทรหาข่อยอยู่ยังว่าบ่ได้เบอร์ ว้ายบ่แม่นแล้ว
บ่ได้เบอร์กันไหนโทรไม่โทรได้
ให้มาเบิ่งน้องๆแก้แบบก่อนบัดนี้เพียงเนาะ
อย่างมาเนาะเพิ่นเนาะ
เออดีแล้วอย่างออกกำลังกายฮะ
กำลังกายเนาะออกกำลังกายตากแดด
เออรถเจ้าไปใช้เบิดสรถเจ้าฮะ
ขี่ไปคนเข้า
โอ้ขี่ไปเบิดเลย อืม
ตอนขับนะครับ
เลย
ไปคนเข่าเด้
ก็แล้วแล้วบ่มีรถขี่ยากแล้วข่อย
อืม เป็นหยังดีแล้วจังออกกำลังกายเนาะ
อย่าตรวจเนาะ
เออ
ความดันได้เนาะ
แมน
ความดัน
ความดัน
ไปออกกำลังกายกันตอนเช้า แดดเวียงเวียงอยู่เนาะ
เออเอ้านี่ก็ยังเศร้าอยู่เด้นี่ก็
เช้าอยู่แล้วบ่
ยังบ่ช่วยบันไดได้นี่ก็ได้ อืมเบิ่งเบิ่งงามอยู่บ่คานนี่รุ่นรุ่นบ่เบี้ยวที่คานนี่เนาะ
น้องหลาประกอบเองนะจุด
แม่นบ่ อืมคานนี่จะประกอบเองคานนี่ เบิ่งพี่น้องเอา ใช้บ่ออกบาดนี้
ย่างบ่ออกบัด
โอ้น้องจ้อยน้องจ้อยคือไวแท้นะบัดเจ้าคือช้าแท้นี่น้องจ้อยเฮ็ดบุ่ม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 โลด
โอ้ มันจะเราขอขอเอาแล้ว
โอ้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 โจโจ เด้งมาใส่ข่อยนี่พอแห้งอีก
นะ
คาซ้ำบัด เฮ็ด โอ
นี่
้
งานอยู่แล้วลองรับประกอบเอง
ในเรื่องอยู่เนาะ
เลย กำลังสร้างไงคุณได้ประกอบสามคัน
อืม ใช่ตัวนะฮะ
นี่
อืม สื่อจิตเนาะฮะ
เอาพุทธมาบ่มัน
เห็นเพิ่นนั่นเห็นสวนเพิ่นออกไปเซโนผู้ใด
บอก
แม่ย่านเพิ่นออกไปเบิ่งส่งข้าวให้ลูกประจัก
อ๋อ แม่นแล้วแหละ
สวนกันกับเฮามื้อเช้านี่ขี่สวนกัน
ไปไปคู่มือ
บ่คู่มื้อติปลามื้อสองมื้อเทื่อหนึ่งบ่เพิ่นว่า
บอก
โดย สองมื้อไปส่งข้าวลูกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า
ไปคู่มือ
อือฮึ อืม
ตอนแรกผมได้สิเก็บอนามัยวะอนามัยเดิมอนามัยเขียว
อืมแล้วก็พวก
ตัวนี้ตัวนี้มันบ่เหมาะปานใดมันแดด
เนาะมีแต่สิแกะแบบไปซื้อบ่
โดยเก็บแบบแล้วก็เก็บแป้นนั่นแหละ เอาไว้
เก็บ
งัดตะปูแล้วก็แช่ลงน้ำ ยัดแป้นมันดุ้ง
อืม โอ้เอาเอาเอาไปไปแช่น้ำไว้
แช่น้ำลงสระ
มันสิบ่เน่าบ่ซะ
บ่แล้วมันแห้งดีเลย
โอ้คันแช่น้ำนี่แฮ่งดีบ่
โดย
โอ
บ่แช่เลย้มันจะแบบมันแห้งมันดิ้นไปเลยนะ
โอ้แบบมันดุ้ง
ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งไปบ่งาม
มันดิ่งวะ <laughs> มันสิดุดุ้งไปแล้วมันสิซื่อคือเก่าบ่
มันบ่ซื่อแล้ว
อ้าว
ไปเลยได้
เออมันอันเอาว่าขอโทษเนาะมันเฮาไปแช่น้ำแล้วมันสิซื่อคือเก่าบ่
เออไปใส่น้ำแล้วมันก็ ซื่อ
อืมว่าไงก็มันอิ่มน้ำมันอมน้ำจังเนาะ
อมน้ำไว้แล้วมันก็แบบเป็นมันคล้ายๆไม้ดิบมันแหละ
อืม
งัดตะปูออกหมดแล้วก็ไปแช่เป็นน้องซัก
โอ้น้องจ้อยเคาะปุ้มบั่มปุ้มบั่มผู้เดียวเราเห็น
บัดนี้เรื่องน้องจ้อยแล้วก็คนเอา
อืมว่าง่ายๆก็มันจังใช้ได้ดนเนาะ
โดยใช้ได้
บางเทื่ออาบันเฮาก่อขึ้นเฮาอยากเทคานมันก็ใช้ได้อีกบัดนี้เนาะ
แม่นแล้ว
อ่า โอ้น้องจ้อย
คือปะตากแดดมันดุ้งเลยใส่บ่ได้ไปซื้อใหม่นะมันแปด
น้องจ้อยเกือบก็บ่ใส่อีกแล้วน้องจ้อยโอ้ย หาใส่เกือบมันก็น้องจ้อยเป็นห่วงเลยเนาะ เอ ซี เพิ่นให้กันเป็นห่วงอยู่ฮะ
ตีนแตก
เกือบบ่เห็น
เกือบ เกือบบ่เห็นอีกเลย
โอ้ย
โอ้ย
เหี้ยเลยเลยเกือบ
แม่นบ่ แล้วคงบ่มักใส่เกิบเนาะเฮ็ดเฮือนอันนี้นี่ระวังใด เหยียบตะปอกตะปูเหยียบเศษเหล็กนั่นนี่เจ็บย้อนใด
ตีนซอดไปเนาะ
เออบางเทื่อ
แม่ ต้องในครั้งนั้นนะ
มันจะประมาทได้เฮ็ดเวียกนี่ เก่งสำได้กาโย จ้องเหยียบนี่พอแห้งงี้เจ้าสิ
สั่งไงเอาบ่อยู่นะ
เจ้าสินางเหนียวมันแต่ใส่กระยาดอกเขาบอก
เออ
อัน
จะตอกลักบอก
อืม
คันตัวนี้นะเนาะเดี่ยวเนาะ
โอ้สร้างใหญ่ได้คือ อยู่ได้
คันนี่เบี้ยว
ไปดอกสนุก
ใช่
แต่มันบ่ยิงแขวไอ้เบิ่งนะ
อืม <laughs>
แม่คือกุ้งเลย กุ้งกับป่าเนาะ
จ้อยเก็บแป้นไว้เจ็บ
โทรไปเพิ่นก็ได้สาลงรถ เดี๋ยวสิไปงานกับตะปูออก
นักมือ
อืม เอาค้อนมาค้อนมาสิงัดน้ำนี่ใช้ค้อนก็เอาไม่เห็นซองน้องล่ะ
ข้อหรือคนอยู่เพื่อนน้องดาวกันนะสามอันสันตีเนาะ งัดซอยบ่
อืม แม่นมาสิงัดซอยนี่
บ่โจมไปงัดบ่ห่มบ่งัด
งัดอยู่นี่ก็ได้บ่เป็นหยังดอกแดดก็เขาเดียว
เดี๋ยวเนาะ
ใช้ค้อนหนึ่งอันหนึ่งอ่ะเจ้ามีแต่โจมมา
เออ
สิงัดกับน้องจ้อยนี่ อ้าวโถ่ เพื่อไปงัดทางพุ่นบ่เนาะ
โอ้โจมไปงัดบ่ห่มไปแล้วไปสิงัดออกบดเล่นแดดได้
เห็นบ่ งัดอยู่ห่มบ่สัตว์ไปน้องจ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโจมไม่ดอกไปแล้วไปนั่งถ่ายอยู่ห่มก็ได้
บ่นี่เนาะ
เดี๋ยวค่อยโจมหายไปงัดอยู่ห่ม
โอเคป่ะป่ะ เนาะ ใส่ตั้งกล้องก่อนบัดนี้พี่น้อง อุ๊บ อืม อืมห้องเพลงแล้วบัดนี้
นี่กันอยู่ห่ม
อ่ะ พอสิมีวันตั้งกล้องอยู่บ่แล้วบัดนี้
ใส่ปูเขางัดใส่ปูเด้อตะปูเด้อ ตั้งไอ้นี่บ่เห็นมันอยู่
นี่ตั้งอยู่นี่โลด
โอ้มันตักแดดติ
ตากแดดเกียร์มันเป็นยังดอกเนาะ บ่ระเบิดดอกตีเนาะ
บ่ระเบิดดอกฝนตกแล้วคง
นะ แล้วมันสิฮ้อนแล้วมันสิระเบิด
เพื่อ เอฟ ซี เนาะ
มันบ่ฮักบ่นี่เขางัดเขางัดอะไรวะ
คือว่าแล้วเนาะเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย
ฮะ
คือว่าแล้วเนาะซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ของมันของข่อยเอง
นะ
ซื้อให้อันนั้น
ถ้าผูกตัวใช่
ฮะ ยังก็
ผูกใส่ผูกเด้อ
ปูปูฮะ
เออ หน้าผูกทางใกล้ๆจ้อย
หาไม้ห้องก่อน
ตอนนี้งานแล้วแล้วบอกไว้เก็บไปไว้
ทางนั้นแหละเราเด้อ สองแผ่นนะ
คุณบอก
ได้บ่ได้เบิดบ่ เรือตีนน่ะ
แล้วล่ะ
อะไร
เลิกยอด
ใช่ไหม
มาเปิดมันเป็นเนาะ
เล็กงัด
อันนี้แสลงนะใช่งัดงัด กึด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 แสลงนะ
คอยประธาน นั่งเบิ่ง เนาะ เดี๋ยวประธานนั่งเบิ่งเด้อ
ประธานนั่งเบิ่งบ่ประธาน
นั่งเบิ่งเขาได้ดิเขาได้สิขาด โอ้บ่ได้เอาเออคลิกงัดงัดตะปูเบิดตะปูเด้อ
หืม
ยันยันรถรถเหยียบ
งัดแล้วทีมใช้รถบ่
ตะปู เออ
อ่า
มันคอมันงองัดตะปูวัด
นะ
ก็ทีได้สายดวงเดียวเนี้ย
พลิกพลิก พลิกน้องจ้อย
ลองดวงนี้ ยังดวงหนึ่งบ่
จับเด้อ จับเด้อ
เออ เก็บ ใส่ใส่น้ำอื่นว่าจะได้ไปใส่ได้ใหม่
อืม
คือเครื่องเฮือนเนี่ย
เมื่อไรเกิดจ้อย
มือนะ
มื่น
จับเด้อ ได้
แล้วแหละ
อ่าเบิดแล้วบ่ เฮ้ยมึงลิ้นหนึ่ง
เหยียบรถ
เหยียบบ่รถ
ไปเกิดรอบคุณแท้แท้ก่อนเลยเหยียบกระทืบรถย่างจมแป้นไปน้ำ
อืม
อ่าเห็นบ่ตะปูง่ายคักเลยเนาะ
ใช่
ว้าบ่เห็นตะปู
อ๋อโธ่ ตายรถ
นั่นนะ
น้องจ้อยบ่เห็นตะปู
เหยียบรถบัดเนี่ย
เออ
เหยียบแท้ๆอะไรก็ได้เหยียบแท้นั่น
โอ้ย เกือบยังบ่ใส่ซ้ำเนาะ
เออบริชอดเลยหลังตีนย่างไปก็จมแป้นไปน้ำนู่นแหละ
เออ งัดออกบ่ตัวนี้บ่งัดเลยเนาะปาเลยบ่
มาเลย เห็นเห็นนั่นร้านร้านสั่งขุดเนาะ
อืม เหยียบไม้ครับบ่
เขา เขาตอกปูใส่ไปแป้นนี่แหละซอด
เออ
ซอดแล้วตีนไปเหยียบเหยียบ
มาพี่ไหมล่ะ
ย่างเวลาย่างไปแล้วจะจมแป้นไปนำ
อืม
อยากให้บ่ให้บ่ให้บ่ห้องอีก
เราแห้งกันนี้เนาะ
เออ ให้ก็บ่ให้ห้องก็บ่ห้อง ย่านย่านนั้นป้าให้
อืม
เป็นให้ย่านป้าให้ บ่ให้ โอ้ยฉันก็เจ็บแอวด้วย เจ็บแอวเลยนี่
หืม
เจ็บแอวน่ะ
เจ็บแมว เจ็บอีกเลย
เราแซ่บจะเข้าผมแน่
โอ้ยแดดได้พี่น้องเลยเนาะโอ้ฮ้อนเฉย <laughs> คือเอาบ่ฮ้อน
<laughs> เออบ่บ่ตั้งอยู่ห่มเพ่
โอ้ย ทางอยู่ห่มเนาะ
เจ็บแอวนี่คือใคร
อืมเป็นได้คือว่าเจ็บแมว
บ่ฮู้
อาการเริ่มกำเริบอีกแล้วบ่
สงสงสัยบ่แม่นละ เจ็บแอว
เจ็บแมวอีกเลย โอ้เจ็บจักมื้อแหละเจ็บ
เจ็บคืนนี่
หากก็เจ็บเริ่มเมื่อคืนนี้
เจ็บ เช้านี้
อืม
มีเงินบ่ซื้อน้ำกิน
บ่
เงิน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 
เงินบ่มีฮะ นี่แม่แม่อยู่เฮือนบ่
อืม โอ้กับเรา
แม่อยู่เฮือนนะ
เราเรา
ซื้อซื้อน้ำกินก็ได้ตอนเช้า
โดยโดย
บุญกินจากกินน้ำเลย
อยากน้ำน้ำกินก็
ฉะนั้นเจ้าบุถือมาอันตวิท
เอากระตุกซื้อเนาะ
โดย บ่ไปกวดเบิ่งเฮ้ยเจ็บกะจะ บ่ไปกวดลองเบิ่ง
โอ้มันเจ็บเส้นเจ็บเอ็นนี่ใช่หรอ
อ๋อ เอาบ่ได้ได้เนาะ แต่มันลามพอแห้งอีก สิบ่มีคนคุมงาน
บ่ได้เนาะ
อืม
นี่ มันก็เช้าแล้ว มันนี้มันนี้มันบ่ได้ออกให้งานหนักหรอกเจ็บแอว
อืมคันมือได้เฮ็ดเวียกหนักแล้วจังบ่เจ็บ
เจ็บ
เอาเอาสามมื้อนี้ไปเฮ็ดเลยซะ
ไปยัง
<laughs> ไปย่อต้นไม้อะเด้ตัวตัด ย่อขึ้นตั้งคืน <laughs> ย่อให้มันตั้งคืนเด้
เออ
<laughs>
เขาขึ้นออกแล้วนะ
เออ
เขาย่อเขาเยอะเขางัดงัดต้นต้นต้นเงี้ยวเช้าเลย
โอ
เฉพาะเฉพาะเขาเจ็บแอว
้ ไปงัดต้นนิ้ว
โดย
โอ้
งัดต้นนิ้วนิ้ว
พอแล้วถึงเจ็บเนาะ
เด้อ
โอ้ย
โอ้ยว่าบ่ได้คือบ่ได้เฮ็ดหยังว่าเจ็บแอวถ้าจะว่ากันไปย่อต้นไม้
อืม โดย อืม
ส่วนส่วนตะปูไว้ครัวก็จะซื้อมื้อ
โดยพอได้ใช้ตัวเก่าเนาะ
ใส่ตัวเก่า
เก็บเอา
เอาเก็บประโยชน์พร้อมไหม
หึ
เอาเก็บตะปูสอบนี่ไว้เนี่ยเป็นประโยชน์พร้อม
อืม
บ่ให้ติดรถทัวร์
แม่นแหละ ก็ประหยัดพร้อม
ประหยัด
ประโยชน์หลายอย่างอยู่
ปาไว้ทำเดินนี่รถ
อ่าขี่ไปขี่มา
จักเจ้าเนาะ
จักรถจักรจักรถใหญ่แล้วบางเทื่อรถส่งปอกส่งปูนนั่นนี่มาได้ซะส่งแห่ส่งทรายเนาะ เหยียบนี่ก็ซอดคือกันได้รถใหญ่ก็เนาะ
และดินก็แข็งอยู่
อืม เอาใจเพิ่งงัดเนาะ อ่า แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เรือนน้องแซล่า ถ่าแต่ดินเขาทมแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ่า นี่พี่น้องเอ้ย นี่จังได อ่าเถอะ
สอบสอบกัน เอาเอาเงินเอาเงินมาซื้อสังกะสีเด้อ
ฮะ ยังบ่มีงบซื้อสังกะสีบ่
บ่มีงบซื้อสังกะสี
อ๋อ
เจ้าซื้อ
แต่ว่าขึ้น
เจ้าออกก่อน
ขึ้นโค้งหาบ่เวียงอันน่ะมีแล้วเนาะ
มีแล้วก็ใหม่
อืม
เจ้าเจ้าโซ่กันสังกะสี
โดยตอนนี้ยังขาดอ่า
อารุซิ่ง
อาลูซิ่งเนาะ
กับ
อืม
ไม้อัดทวนนั่นแหละ
แม่ทวนคือว่าไม้โซล่า
ไม้สลา
โอ้
บ่ใส่ไม้สลาใส่ไม้เป็นก็ได้
โดยและอัน ต่อไปเสร็จได้บัดนี้พ่อแก้วเอาดินเข่าก่อนบ่คืออะไร
ดินเข้าก่อน
ดินเข่าแล้วก็จังขึ้นโครงหลังคา
โดย
อืม ขึ้นโครงหลังคาคันว่ามีงบแล้วก็มุงเลยแต่จังก่อ
มุงเลยจังก่อมันจะห่ม
โอ้ อ่าอ่าพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องประมาณนี้แหละสคริปต์นี้เนาะก็ ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะเฮือนน้องไสลาพี่น้องก่อแอลเทคาน อ่ายังแต่ว่า บัดนี้ ถ้าดินเข้าพี่น้องเนาะแล้วก็ขึ้นโครงมุงหลังคาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ ทางพ่อแก้วเพิ่นว่ายังขาดงบอ่า ยังขาดหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยแต่หลักๆก็คือ อ่าอนุซิงเพิ่นว่าเนาะอนุซิงแล้วก็ไม้โซล่าพี่น้องเอ้ยอ่าตัวสิเฮ็ดต่อไปนี้พี่น้องเนาะ อ่าคันเรามีงบพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีผู้รักผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดจากซอยเรือเนาะ ทางบ้านเฮือนน้องไซล่าพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อหาน้องไซได้พี่น้องเนาะโดยสุดท้ายนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย โดยขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องไซแต่ต้นจนจบเนาะ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขสุขคนโดยสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี